ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อว่ามีนา ซึ่งมีความฝันที่จะเป็นพยาบาล เธอรู้ดีว่าลักษณะของวิชาชีพการพยาบาลนั้น ไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ป่วย แต่ยังรวมถึงการมีใจบริการ และความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีนาเริ่มต้นการเดินทางของเธอ ด้วยการศึกษาประวัติศาสตร์ของการพยาบาล และเธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับผู้หญิงที่มีความกล้าหาญในอดีต เช่น ฟลอเรนซ์ ไนติงเกล ที่ได้ปฏิวัติวงการพยาบาลในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อมีนาเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย คณะพยาบาลศาสตร์ เธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทของวิชาชีพการพยาบาล ว่าไม่ใช่แค่การให้ยาหรือดูแลผู้ป่วย แต่ยังเป็นการให้การสนับสนุนทางจิตใจ อารมณ์ และการให้ข้อมูลความรู้ เกี่ยวกับสุขภาพแก่ผู้ป่วยและครอบครัว ในช่วงการฝึกงาน มีนาได้พบกับผู้ป่วยหลายคนที่มีความต้องการต่างกัน และเธอก็ต้องใช้ทักษะและความสามารถของการพยาบาล เพื่อให้การดูแลที่ดีที่สุดแก่พวกเขา เธอเข้าใจว่าแต่ละคนมีความต้องการเฉพาะที่ต้องได้รับการตอบสนอง มีนาเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับมาตรฐานการพยาบาล และเธอได้เรียนรู้ว่าการให้บริการที่มีคุณภาพนั้น ต้องมาจากความรับผิดชอบ และการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ตามสภาการพยาบาล วันหนึ่ง มีนาได้พบกับผู้ป่วยคนหนึ่งที่มีปัญหาทางด้านจิตใจ และต้องการความช่วยเหลือ เธอใช้จรรยาบรรณของวิชาชีพ ในการฟังและให้คำปรึกษาแก่เขา โดยไม่มีการตัดสินหรือปฏิเสธเขา ผ่านประสบการณ์นี้ มีนาได้เรียนรู้ว่า ความเอื้ออาทรและการมีจิตใจบริการ คือหัวใจสำคัญของการพยาบาล และการรักษาความเป็นมนุษย์ในทุกๆสถานการณ์ คือสิ่งที่ทำให้เธอเป็นพยาบาลที่ดี เรื่องราวของมีนา ได้สอนให้ชาวบ้านในหมู่บ้าน ทราบถึงความสำคัญของการให้ความช่วยเหลือ และการดูแลกันและกัน โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ยากลำบาก และนี่คือบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เธอได้เรียนรู้ในเส้นทางการเป็นพยาบาล